เราคิดว่าเราก็เลี้ยงลูกแมวของเราอย่างดีที่สุดแล้วนะแต่บางทีอ่ะเราก็ไม่ได้เข้าใจเขาทุกอย่างช่วงนี้มันจะมีน้องอยู่ตัวหนึ่งชื่อจิก้ามันผอมเอาผอมเอาอันนี้ก็ไม่รู้ว่าแบบเป็นอะไรก็เลยพาไปหาหมอปรากฏว่าหมอบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรแล้วเราก็แบบเอ,อสักพักก็พาไปอีกนะเพราะดูมันผอมจังเลยอะไรเงี้ยสรุปมันก็ไม่ได้เป็นอะไรจริงๆอ่ะแล้วก็มารู้ว่ามันเบื่ออาหารจริงๆมันก็น่าจะเหมือนคนอ่ะที่แบบกินอาหารเดิมซองเดิมๆอย่างเงี้ยกินเดิมๆอย่างเงี้ยมันก็น่าจะเบื่อได้เหมนั อ้วนเอาอ้วนเอาอแล้วตัวเนี้ยอา้าวทาไมต้องมาเลือกกินอะไรเงี้ยเออ,เอ,อแล้วตอนแรกก็พยายามเอาขนมให้มันกินนะแต่ขนมแมวอ่ะเอาจริงกินเยอะก็ไม่ดีพวกนั้นมันก็อร่อยเกินเราอ่ะอยากให้เหมือนแมวของเรากินอาหารเมร็ดไม่อยากให้ติดอาหารเปียกซึ่งอาหารเมร็ดจริงๆคุณภาพดีๆก็เยอะแยะแล้วล่าสุดเนี่ยเรามาใช้แบรนด์นี้นะเรารู้สึกว่าเฮ้ยน้องมันชอบทั้ง3ตัวเลยแล้วพอกินอ่ะไอติก้าน้ำหนักขึ้นก็คือเริ่มอวบขึ้นมาหน่อยนึงก็เลยเออเป็นของดีมาบอกต่ออันเนี้ยมันเหมือนกับมีขนมด้วยไม่ใช่ ่ใ่มีแค่อาหารเม็ดอย่างเดียวมันจะมีขนมมันเป็นสีสีอะแมวมันจะชอบเป็นพิเศษก็จะมีผสมอยู่ในนี้แต่ว่าไม่ใช่ว่าขนมเยอะเลยนะเราเลยว่าเออตอบโจทย์ไม่ต้องไปรังซื้อขนมแมวแยกอยู่อะก็อันเดียวมีทั้งอาหารเม็ดแล้วก็ขนมปนอยู่ในนี้เลยอะถ้าเกิดน้องแมวบ้านใครเบื่ออาหารก็ลองดูนะคะลองเปลี่ยนดูช่วยได้จริงๆนะอ้วนขึ้นแน่ <laughs>